สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์อันสดใสนะคะ วันนี้ครูวิมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ต้องบอกว่าการสร้างคลิปวิดีโอ Reels นะคะ จะคิดคอนเทนต์แบบไหนดีนะคะ ทีนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าสำหรับมือใหม่ที่เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ เพื่อนๆต้องลงคลิปทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องลงให้สม่ำเสมอนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้จะมีวิธีไหนดีนะคะ ที่จะสร้างคอนเทนต์ บางคนบอกว่าคิดไม่ออกละ หมดมุกบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ฉะนั้นครูวิมีวิธีแนะนำนะคะ ว่าเพื่อนๆควรไปดูคลิปวิดีโอของคนอื่นบ้างนะคะ ว่าเขามีแนวทางแบบไหนนะคะ ลองชมลองดูแล้วดูแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้กับตัวเราได้นะคะ บางครั้งเทคนิคดีๆของเพื่อนคนอื่นเนี่ย เราสามารถเอามาใช้ได้ เอามาปรับใช้กับตัวเราได้นะคะ แต่ที่สำคัญอย่าทิ้งความเป็นตัวตนนะคะ เพื่อนๆเอาแนวทางได้ แต่อย่าไปลอกเลียนแบบนะคะ ตัวตนของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เราเป็นคนเดียวในโลก มีคนเดียว มีพิมพ์เดียวในโลก ตัวตนของเราต้องชัดเจน พยายามดึงตัวตนของตัวเองออกมานะคะ ต้องบอกว่าคนที่เขาชมบางครั้งเขาอาจจะชอบในความเป็นเราก็ได้นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆหาตัวตนให้พบนะคะ แล้วก็สร้างคลิปเรียวอย่างมีคุณภาพแล้วก็ลงบ่อยๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วไปคิดคอนเทนต์เพื่อสร้างคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ